สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้สุวรรณาก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตนเองนะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์จริงนะคะ ตรงนี้ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ติดตามมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนมาถึง อี พี ปัจจุบันนะคะ ก็คือตอนนี้ก็เป็น อี พี สิบห้า แล้ว ก็สุวรรณาก็จะนำเรื่องราวทั้งหมดซึ่งเกิดขึ้นกับชีวิตของตนเองนะคะ สุวรรณาจะไม่นำ เอ่อ เรื่องราว ของบุคคลอื่นมาพูดนะคะ เอ่อ จะได้เป็นกรณีศึกษาให้ เอฟ ซี ได้ไปค้นคว้าหาความจริงต่อไปค่ะ ในบางช่วงบางตอนที่มีสาระมีประโยชน์ เอฟ ซี ก็จะได้สามารถนำไป ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็สามารถไปค้นหาความจริงเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้วันนี้สุวรรณาก็จะมาพูดในเรื่อง เอ่อ สุวรรณาได้ลงไปเมืองบาดาลก็ได้ไปชวน เอ่อ จิตวิญญาณนะคะ ก็คือเทพธิดาพญานาคนะคะ ขึ้นมาเที่ยว เอ่อ อยู่ที่ เมืองมนุษย์นะคะ ก็คือมาเที่ยวแถว แถวบ้านสุวรรณานี่แหละค่ะ ก็มีอยู่คืนนึงนะคะ หลังจากที่สุวรรณาได้ สวดมนต์ภาวนาเรียบร้อยแล้วก็ได้นอนนิมิตฝันนะคะ นิมิตของสุวรรณานี่ก็สุวรรณาก็เคยเล่ามาตั้งแต่ อี พี แรกๆแล้วนะคะ ว่าการนอนนิมิตของสุวรรณานั้น ล้วนจะเป็นเหตุเป็นความจริงทั้งหมด ก็เปรียบเสมือนว่า เทพเทวดาเขามาบอกเหตุการณ์ล่วงหน้านะคะ ตรงนี้ก็พิสูจน์มาได้หลายๆครั้ง ซึ่งที่ สุวรรณาเคยเล่าว่า นอนนิมิตเห็นเทพเทวดา มาในลักษณะต่างๆ มาบอกให้โชคให้ลาภเนาะ เป็นเลขสองตัวบ้างสามตัวบ้างนะ นั่นเป็นการที่เขาให้สุวรรณาได้เรียนรู้นะคะ ซึ่งมันสามารถพิสูจน์ได้ง่ายๆ ขอยกตัวอย่างในเรื่องตรงนั้นนะคะ เราก็นำมา ศึกษานำมา ดัดแปลงค้นหาความจริง ต่อไปคือปัจจตังนะคะ เอฟ ซี เราจะรู้ได้เฉพาะตนของเราตรงนี้นะคะ ก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ สุวรรณาก็นอนนิมิตฝัน ว่าลงไปเมืองเมืองบาดาลนะคะ ก็เดินไปตามหลืบหลืบตามซอกค่ะ เป็นเหมือนโขดหินนะคะ ลึกลับเงียบวังเวง ถ้า เอฟ ซี เคยดูละคร เรื่องจักรจักรวงวงที่เขาแสดงให้ดูนะคะ นั่นเป็นตัวอย่างเนาะ เขาทำให้เราดูว่าความจริงคือมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ในเมืองบาดาล ก็สุนาก็เดินเลาะเข้าไป ในหลืบหินในถ้ำไปเรื่อยๆค่ะ ก็ปรากฏว่าจิตก็คิดว่าเอ๊ะ อยู่ที่นี่มันน่าจะเป็นเมือง เมืองเมืองหนึ่งซึ่งไม่ใช่เมืองมนุษย์เนาะ เพราะเราสังเกตเห็นว่ามีแต่โขดหิน มีแต่ก้อนหินตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นเอ่อ เสียงมันวังเวงกังวาน แล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกได้ว่าโอ้ มัน ถ้าเป็นคนทั่วไปก็น่ากลัวนะคะ พอสุนาคิดอย่างนั้นก็ เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็มี พอสุนาเห็นที่มีชฎาสวมที่ ศีรษะเขา ปั๊บเราก็คิดได้เลยนะว่าอ๋อที่นี่น่าจะเป็นเมืองบาดาล ตรงนี้นะคะเพราะว่าแล้วเขาก็แต่งแต่งตัว มีสบายเนาะผ้า ก็ใส่ แต่ง องค์ทรงเครื่องเหมือนเทพธิดานะคะ แล้วเขาก็มีชฎาสวมด้วย สุนาก็เลยรู้ว่าอ๋อ ตอนนี้เรากำลังจะจะลงมาที่เมืองบาดาลละ อ่า แล้วก็เลย เข้าไปหาเขา แล้วเทวดาเอ่อเทพธิดาตัวตัวนั้นเขาก็ยิ้ม ยิ้มกับเราเป็นมิตรนะ เราก็เลยรีบตอบแบบเก้อเขินเนาะ เออเราก็รีบใช้สติปัญญาทักทายเขาก่อนค่ะว่าที่เรามาที่นี่อ่ะ เราก็อยากจะมาชวนท่านอ่ะไปเที่ยวที่เมืองมนุษย์ เออ เราก็ถามเขาอย่างนี้เนาะเขาก็ตอบ เอ่อด้วย ภาษายิ้มนะคะคือแล้วก็แววตาเขาบอกว่ายินดี เขาจะมาเที่ยวกับเราค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ในขณะที่ภาคหนึ่งเราก็ได้นอน นิมิตฝันสนทนาธรรมกับ ดวงจิตเทพธิดา พญานาคตนนั้นนะคะ สุวรรณาอีกภาคหนึ่งอยู่บน เมืองมนุษย์นะคะ ก็ประมาณตีห้ากว่าๆนะคะ เอฟ ซี ก็ได้ยินเสียงแม่เสียงชาวบ้านบ้านข้างเคียงนะคะ หลายหลังคาเรือนเนาะเขาก็มาพูดกันว่า เอ่อเขามาดูว่าร้านค้าของเราอ่ะถูกพายุหอบ อ่า หอบหลังคาไปหรือเปล่าเพราะว่าบ้านเขาอ่ะถูกลมพัด หอบหลังคาไปแล้วก็ เอ่อเกิดความเสียหายบ้านพังหมด หลายๆหลังนะคะ ทุกคนเขาก็แตกตื่นแล้วเขาก็พูดกันว่า เขา คิดว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ เหมือนกับเอ่อเขาจะมาล้างโลกเนาะเขาเคยดูเอ่อเคย อ่านคำทำนายว่า ต่อไปจะเกิดภัยพิบัติหรือว่าเอ่อเขาจะมาล้างโลก เอ่อประมาณนี้นะคะซึ่งคนเขามีความเชื่อในคำทำนายนะคะ ตรงนี้ต่างคนก็ต่างพูดคุยโจทย์ขาน แล้วแม่เขาก็บอกว่า ไอ้ไอ้นามันนอนอยู่ มันไม่เคยห่วงเรากับห่วงลูกห่วงหลานมันเลย ทั้งพายุทั้งสายฟ้าฟาดเปี้ยงป้าง กระหน่ำสนั่นบ้านสนั่นเมือง น้ำท่วมหมด เราก็กอดหลานอยู่สองคนนะกลัว แม่เขาก็โมโหเนาะ เอ่อส่วนคนที่เขา น้องคนที่สุนาได้เล่าเมื่อคลิป อี พี สิบสี่นะคะที่เราได้จ้างเขาเลี้ยงลูกให้อ่ะวันนั้นเขาก็ได้เอา ลูกเราไว้นอนที่บ้านด้วยเขาก็บอกว่าเขาบอกให้สามีเขาอะ พาลูกเราอะกลับมาหาแม่ให้ได้ให้ฝ่าฟันพายุสายฟ้าฟาดมาให้ได้เพื่อที่จะให้แม่กับลูกเขาได้ตายพร้อมกันเพราะว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เขาจะล้างโลกแล้วตามคำทำนายเขาก็พากันพูดอย่างนี้ เอ่อแล้วหลายๆคนเขาก็บอกว่า ทีวีที่บ้านเขาก็พัง เสียหายหมดแล้วก็ เขาก็บอกว่า ขนาดคอมพิวเตอร์นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็พังหมดนะคะสามสิบเครื่องเลยค่ะโทรศัพท์เขาก็พังหมด เขาก็คุยกันอย่างนี้นะคะ สุวรรณาก็ ตื่นมาประมาณตีห้ากว่าๆนะคะก็ คือเช้านะมัน ตีห้าก็เริ่มสว่างแล้วนะ เอฟ ซี เอ่อ สุวรรณาก็ขยี้ตาเนาะออกมาดูตรงประตูร้านนะคะเอ๊ะ เราก็มองดูเอ๊ะทำไมขยะมันถึงลอยมาติดประตูหน้าร้านเราเต็มไปหมดเลยคะ ก็เอ๊ะเราก็ขยี้ดูอีกเอ๊ะเราไม่ได้ฝันนี่ ปรากฏว่าน้ำท่วมเหมือน เอฟ ซี ถึงประตูบ้านแล้วประตูหน้าร้านนะดีนะไม่ท่วมข้าวสารเนาะข้าวสารก็อยู่เต็มร้าน เออสุวรรณาก็เลย แปลกใจ อ๋อที่มีลูกค้าโทรมาสั่งสั่งแก๊สอะ เออจากโรงเรียน ไทยรักไทยอะนะเขาบอกว่าเขาจะสั่งแก๊สเราก็ยังดุเข้าไปเลยว่าทำไมโทรมาสั่งแก๊สแล้วพูดไม่รู้เรื่องเสียงอู้อี้อู้อี้ เราก็บอกว่าทำไมพี่ถึงพูดแบบนี้ เราก็เดาเอาว่าอ๋อเขาน่าจะสั่งแก๊สเพราะสุวรรณาจะต้องไปส่งแก๊สเขาด้วย ปรากฏว่าโทรศัพท์ตัวเองก็พังเหมือนกันค่ะเพราะสายฟ้าฟาดลงมาแรงมากนะคะ เอ่อทั้งอำเภอเลยค่ะเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะ แล้วก็เลยเดินไปหา แม่แล้วก็ กลุ่มผู้คนชาวบ้านที่เข้ามาสนทนาโจทย์ขานด้วยความตระหนกตกใจเขาไม่ได้นอน ไม่ได้หลับกันทั้งคืนเนี่ย เอฟ ซี เอ่อพอเราไปถึงปุ๊บแม่เขาโกรธมากเลยนะ เขาพูดมาเลยว่า กูคิดว่ามึงตายไปแล้ว มึงนอนไม่ได้ห่วงแม่ห่วงลูกเลยมึงดูสิชาวบ้านเขาแตกตื่นกันหมด ทำไมไม่มาออกมาดูบ้านดูเมืองเขาบ้างมาห่วงลูกห่วงแม่บ้างเลย เรากำลัง คือกำลังงงนะคะ เอฟ ซี มันเกิดอะไรขึ้นน่ะเราไม่รู้เรื่องเลยปกติเราเป็นคนที่นอนหูเบามากนะคะ อะไรก๊อกอะไรแก๊กเนี่ยสุวรรณาจะเป็นคนที่หูเบามากค่ะแต่ครั้งนี้มันเป็นไปได้ยังไง สุวรรณาก็ไม่รู้จะตอบเขาว่าอย่างไรนะก็ตอบด้วยความ ซื่อบริสุทธิ์แล้วก็ความจริงใจตอบไปเลยค่ะบอกว่าอ๋อ ก็นอนฝันว่าไปเที่ยวเมืองพญานาคมาแล้วก็ชวนเขามาเที่ยวเมืองมนุษย์ด้วย พอเขาฟังอย่างนั้นเขาก็หัวเราะแต่แม่เขาก็โกรธมากขึ้นดูสิดูดูมันพูดสิ มันบ้าไปแล้วสติมันแตกไปแล้ว มันพูดไปได้ยังไง <laughs> แล้วไอ้น้องคนที่เลี้ยงลูกให้เราบอกนั่นสิยาย เขาคือทุกคนก็แตกตื่นกันหมดอ่ะ เขาตระหนกตกใจกันสุดขีดสุดชีวิตอ่ะเขาคิดว่าชีวิตเขาจะรอดหรือเปล่าทำไมพี่พี่นาก็พูดมาคำเดียวว่า เขานอนฝันแล้วเขาก็ไปชวน เทพธิดาพญานาคขึ้นมาเที่ยวเมืองมนุษย์ เราก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงเราก็เลยปล่อยให้เขาว่าเรานะคะแล้วก็เดินกลับมา ก็มาคิดนะคะ เอฟ ซี ก็เลยสรุปรู้ด้วยตัวเราเองแหละ เราจงเงียบแล้วเราก็อย่าไป พูดต่อล้อต่อเถียงอะไรกับเขาเลย ตรงนี้นะคะเราย่อมรู้ แก่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ เอฟ ซี สุวรรณาก็เลยเอ่อ ไม่ ไม่อยากจะ ไปอธิบายอะไรให้เขามากนะคะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ที่พูดยากค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก็น่าเห็นใจพวกเขาเหมือนกันนะคะ ตัวเองก็โทรศัพท์ก็พังหมดทีวีที่บ้านของแม่ก็พัง หลายๆชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายกันหมด แม้กระทั่งโรงพยาบาลก็คอมพิวเตอร์ก็เสียหมด ค่ะ สิ่งนี้แหละ เอฟ ซี ที่สุวรรณา ได้นำมาวิเคราะห์แล้วก็ไต่ตรองค่ะในเรื่องต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ยกมา เล่าให้ เอฟ ซี ได้ได้รับทราบ เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณเทพธิดาพญานาค ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสมณโคดม ได้ตรัสสอนไว้ แล้วก็มีบทสวดนะคะ ใน บทสวดมนต์แปลเช้าเนาะ ตรงนี้นะคะ หรือบทสวดมนต์แปลตอนเย็นค่ะ เอฟ ซี บางท่านก็น่าจะเคย นำมาสวดหรือว่าได้ไปเข้าประพฤติปฏิบัติธรรมในวัดนะคะ พระพุทธองค์ได้ทรงสอน ทั้งเทวดา มนุษย์มารพรหม ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น นรกสวรรค์ เปรตอสุรกายเดรัจฉาน ค่ะ มีอยู่จริงนะคะ เอฟ ซี ตรงนี้นะคะ คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคำสอน ที่เป็นสัจจริงทั้งหมดนะคะ เอฟ ซี สุวรรณาขอยืนยันนะคะ สุวรรณาก็ไม่อยากจะหยิบยกคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาพูดอะไรมากมายนะคะ อย่างที่สุวรรณาเคยพูดไปแล้วว่า ในยุคสมัยนี้อ่ะ เอ่อ ก็มีผู้รู้ครูบาอาจารย์หลายๆนะคะ ท่าน เอ่อ ก็ได้นำมาถ่ายทอดนะคะ นำมาพูดนำมาสอนเยอะแยะมากมายค่ะ เอฟ ซี แต่สิ่งสำคัญนะคะ สิ่งที่จะเกิดประโยชน์ได้ก็คือเราต้องลงมือปฏิบัติ แล้วเราจะเห็นจริงก็คือจะเกิดตัวรู้ เกิดปัญญาด้วยตนเองก็คือ ปัจจัตตังนะคะ เอฟ ซี จะรู้ได้เฉพาะตน ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น บุคคลที่มีชาติกำเนิด เคยเกิดเป็น เอ่อ อยู่ในภพภูมิ สวรรค์มนุษย์บาดาล ตรงนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบุคคลที่ เป็นบัวพ้นน้ำนะคะ บัวพ้นน้ำนี่เวลาได้ สนทนาหรือได้พูดได้ฟังอะไร ธรรมะ ของพระพุทธองค์เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องถึงธรรมะขั้นสูงนะคะ บุคคลที่เคย เอ่อ เขาเรียกว่าบุคคลที่มีเลือดสามสีเนาะ เลือดสามสีก็คือบุคคลที่เคยมีชาติกำเนิดเกิดเป็น สวรรค์ เคยเกิดอยู่บนโลกมนุษย์ เคยเกิดอยู่ที่ เทพธิดาพญานาคก็คือ บาดาลก็คือพญานาคนะคะตรงนี้ เพราะว่ามีความเกี่ยวข้อง กับพุทธศาสนา มีความเกี่ยวข้องกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างที่ทุกๆคนที่นับถือศาสนาพุทธย่อมรู้ดีว่า ก่อนที่จะบวช เป็นพระภิกษุสงฆ์โดยสมบูรณ์อยู่ในสมณเพศ ก็ต้องมีการ ทำพิธีค่ะ บวงสรวงอัญเชิญ เทพธิดาพญานาค ก็คือต้องเป็นพ่อนาคก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าโบสถ์ ตรงนี้ ทุกๆคนย่อมรู้ดีนะคะ เราต้องรู้เพราะว่าเราเป็นคนไทย ส่วนใหญ่แล้วนับถือพุทธศาสนา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ได้นำ สิ่งที่สุนาไป คิดพิจารณาแล้วก็ ไปค้นหาความจริง กันต่อไปนะคะ จากความรู้ต่างๆ จากผู้รู้ที่ถ่ายทอด เอ่อ ต่างๆนะคะ วันนี้สุวรรณาก็ ขอจบ การเล่าเรื่องเกี่ยวกับ สุวรรณาลงไปชวน จิตวิญญาณ ของเทพธิดาพญานาคขึ้นมาเที่ยว เมืองมนุษย์นะคะ มาเที่ยวที่บ้านของสุวรรณานะคะ มาเนี่ยทั้งหมู่บ้านทั้งอำเภอเลยนะคะ เอฟ ซี เรื่องนี้คือความจริงนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปในเรื่องใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์ดีๆอีกต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เมื่อยามที่ท่านเกิดปัญหาก็ขอให้ท่านจงเกิดสติปัญญาแก้ไขปัญหาได้ เมื่อยามที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขอให้ท่านเจอยาดีหมอดีรักษาให้หายขาดโดยเร็ววัน ขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ